วิดีโออะ
คือน้ำพริกหยัง
ผัด
พริกผัดนี่เลย น้ำพริกบองเอาแจ่วบอง
แจ่วบอง
แจ่วบองจ้ามาดามเป้าเฮ็ดแจ่วบองจ้า ปลาร้าสับ ปลาร้าสับโลหนึ่ง น่ากินบ่จ้าปลาร้าสับจ้า ปลาร้าสับ จาก มาดามเป้า สูตรมาดามเป้าจ้าแต่มีเครื่องครบด้วยขิงข่าตะไคร้มีครบด้วยจ้า ปลาร้าสับสั่งจากไทยเลยไม่ได้สับทุกอย่างสำเร็จ ปลาร้าสับสั่งจากไทย โอ้ยหอมอีหลี
พอแล้วบ่
ข่อยว่าพอเด้อเพราะว่าทุกอย่างเขาตอนซีมตอนก็นัวแล้ว
คือบ่เผ็ด
ฮะ
คือบ่เผ็ด
บ่เผ็ดก็ใส่หมด
เนาะ ซิมเบิ่งอีแม่
มันบ่เผ็ดอันนี้มันบ่เผ็ดเอาพริกนี้มันบ่เผ็ด
อ่ะอีแม่ซิมเบิ่งก่อนนะ
ซีมแล้ว
เพราะว่ามันบ่ค่อยเผ็ดหรือว่าเรากินส่ำนี้มันสิได้เบิดเร็ว มันเป็นจั่งใด
แซ่บ คือเมี่ยงบ้านเราแหม จ้ำข้าวเหนียวร้อนๆแหมเอ้ยแซ่บเนาะ
บ่เผ็ดแม่นบ่
อืม
ใส่เบิดเลยเนาะ
อืม
โอ้ยอีแม่คือดากแดงแท้เอาบ่ แน่ใจ แม่หนูกินเผ็ดไหม
มา
กลางๆค่ะ
หนูเอาส่ำนี้ล่ะซั้น
ส่ำนี้ล่ะซั้น
ถ้าอยากเติมจั่งค่อยเติม
ค่อยเติมค่อยโรยนั่นลงอีก ปลาร้าสับปลาร้าสับบองบองปลาร้าสับจ้า ส่วนผสมเราก็มีไอ้ใบบักขูด กระเทียมหอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดผงชูรส ดูจ้ะได้แล้วจะเฮ็ดไฟอ่อนติเวลาจะผัดนี่
อืม ไฟร้อนมันก็ไหม้ตั่วน่ะ
เจ้าคือเข้าใจเฮ็ดล่ะเป้าเว้ย
เบิ่ง YouTube
ทำเองจ้า แม่ไม่ใช่ไปนอนงีบแล้วเหรอ
ไม่
เป็นหยัง
เป็นไปไม่ได้ นอนไม่หลับแน่ เขาไปนอนที่นู่นไหม นอนที่เมืองแล้วใช่ไหม
ไม่หลับแล้ว
นอนก็ดีนะคะตอนนี้
ถ้าแกนอนเข้าไป
เพราะว่า มันสิกะมันพอเก็บแล้วอ่ะหนูว่านะ
ที่ไหน
ที่เนี่ยค่ะอีกฝั่งหนึ่งค่ะมันพอแล้ว
อ๋อ อืม
ถ้าเก็บพรุ่งนี้ก็คือมันจะ
ไม่เก็บพรุ่งนี้มันร้อน เอ้ยมันหนาวมันฝน
พรุ่ง ไม่คือถ้ารอเก็บพรุ่งนี้คือมันจะค้ำเกินแล้ว
เออเออ
ก็เก็บคืนนี้ไงก็บอกอ่ะ
อืม มาจ้ามาซิมน้ำกันแซ่บคักพอแล้วพอแล้ว
ฮะ
ไปส่งตอนกลางคืนอ่ะก็ไปนอนที่นู่น เพราะว่า ถ้าเก็บตอนคืนแล้วค้างไว้ทั้งคืนมันก็เหี่ยว
เราก็ไปแต่เช้าดิ
ก็เก็บค้างไว้ไม่ได้
เราก็ตามใจเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เขามีห้องเย็น
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ยังไงก็ได้
โอ้
เขาจะได้ผลไม้ครบตาม ออเดอร์
พ่อใหญ่เลามีความสุข
เอ้ยเนาะปลื้มใจเลยเด้อนะ
บ่แม่นหยังดอกบ่เคยห่างกันดอก บ่แม่นว่าคิดจั่งซั้นเดะ คิดเลาเฮ็ดแนวอยากแนวกินให้ตื่นมาได้กินพร้อมเลยน่ะพอ
จะมาเรียกพ่อใหญ่เจ้าติเดี๋ยวนี้โอ้ยห่าเขาว่ามันเขาว่าตับอันนี้ ได้สามีดีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะ อิจฉาจังเลยเพราะเราเพิ่นปลูกผักพ่อได้กินจ้ะพ่อได้ใส่แก้วมาดำบนมาดำบน อันนี้ผักชีพ่อได้ใส่ปนเพิ่นจ้ะ ดูจ้ะ หอมผักป้อมหอมผักชีบ้านเฮาจ้ะ ผักกาดหินผักกาดเจ้าเฮียนบ่บนเนี่ย
แกนอนหรือเปล่า
หื
แกนอน
บ่ มันสะระแหน่จ้ะ สะระแหน่เพิ่นเกิดดีดี แตกจึง แต่มันก็เป็นสีม่วงว่าสะระแหน่ไหม แปลกๆอยู่อันนี้ผักกาดหินคือกันจ้ะนี่ นี่ก็มีผักบุ้ง ขึ้นชาย พอดีขึ้นชายอันไทยตัวนี้ จ้ะ นี่ผักว่ามวนชะอมเพิ่น พริกก็ได้เห็นว่างามๆสิเผ็ดเผ็ดได้จ้ะนี่ กินกับส้มปลาไหมเผ็ดเผ็ด โอเคจ้าเรียบร้อยแล้วจ้า
พอหอมๆ
ปลาร้าบอง เรียบร้อยแล้วจ้า
ผัดในบ้านบ่ได้
ปลาร้าบองผัดในบ้านบ่ได้จ้าต้องมาผัดไอ้บริเวณบ้านตากอากาศข้างนอกนี่จ้า